สวัสดีครับผมสวัสดีพี่ๆสมาชิกนะครับพี่น้องในช่องทาง YouTube ทุกท่านนะครับผมก็คลิปนี้นะครับมาพบกับแนวทางนิเคอิเช้าบ่าย วี ไอ พี แล้วก็หุ้นนิเคอิเช้าบ่ายปกตินะครับตามเคยนะครับพี่ๆสำหรับแนวทางนะครับพี่ๆของวันที่ สิบสี่ เมื่อวานนี้นะครับพี่ๆก็ถือว่า ก็ถือว่ามาอยู่นะครับเนาะก็ถือว่ามานะครับในตัวเน้นตัวเจาะอยู่นะครับ วี ไอ พี เช้านะครับผมผมให้ เก้ากับสามไปนะครับรูดเก้า เก้าไม่มาเนาะหกมาแทนบนล่างเลยนะครับพี่ๆก็ของเรานะครับใครเอาสามไปวิ่งไปรูดเข้าไปที่สามหกตรงๆนะครับมาในตัวเจาะเนาะนะครับเสียดายในผมเน้นเก้าศูนย์ออกหกศูนย์นะครับพี่ๆอืมนะครับ ส่วนรอบบ่ายนะครับผมให้เก้ากับสามเหมือนกันนะครับรูดเก้าผลที่ออกสองสองแปดกับสองสองรอบนี้หลุดไปนะครับพี่ๆเนาะสองเดินนะครับหลักสองก็เน้นอยู่นะครับแต่เขาออกสองสองกับสองแปดนะครับแต้มเดียวเอง นะครับ ส่วนแนวทาง แนวทางในรอบ ปกตินะครับเช้าผมให้สามกับเก้านะครับรูดสามผลที่ออกนะครับ หกเก้าห้ากับศูนย์สองเนาะสามไม่มาแต่ว่าใครเอาเก้าไปวิ่งไปรูดนะครับเข้าไปที่เก้าห้าตรงๆนะครับผม ส่วนรอบบ่ายให้สองกับห้ารูดห้าผลที่ออกสามสามสองกับหกห้า หกห้าของเราไม่มีใครรูดที่ห้าเข้าไปที่หกห้า นะครับส่วนใครเอาสองไปวิ่งไปรูดนะครับเข้าไปที่สองสามสามสองในตัวเน้นตัวเจาะเนาะ ก็ในรอบปกติเมื่อวานนี้ก็ถือว่า ก็ถือว่ามาเด้งๆนะครับเนาะมาในตัวเจาะนะครับผมก็ยินดีกับพี่ๆสมาชิกท่านใดที่ติดตามด้วยนะครับ ส่วนแนวทางของนะครับวันที่สิบห้านะครับพี่ๆวันที่สิบห้าก่อนไปรับชมนะครับแอดขอฝากคำเตือนนะครับแนวทางตัวเลขทำจากสูตรคำนวณโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับพี่ๆสมาชิกเพื่อนใหม่อาจจะเพิ่งแวะเข้ามาท่านใดที่ยังไม่มีบ้านเสี่ยงโชคนะครับไปที่ใต้คลิปใต้คอมเมนต์นะครับก็จะเจอบ้านน้ำเต้าทองนะครับพี่ๆเนาะก็ต้องขอโทษขออภัยในบางครั้งในบางคลิปนะครับพี่บางทีผมพูดเร็วนะครับพูดเร็วก็คือว่าเวลานะครับเวลาไม่ทันเวลาเร่งรีบนะครับเนาะก็ต้องขอโทษขออภัยเพราะว่าบางครั้งอาจจะคิดว่าเออแอดจะรีบไปไหนประมาณนี้เนาะก็คือผมต้อง ทำเวลาให้ทันนะครับพี่ๆเนาะก็เหมือนตอนนี้ผมทำคลิปนะครับตอนเขาเรียกว่าช่วงต่อกะเนาะช่วงต่อกะก็ประมาณว่าทำคลิปรอนะครับก็เวลามีน้อยนะครับพี่เนาะก็ต้องขอโทษขออภัยด้วยถ้าเกิดพูดเร็วไปนะครับ สำหรับในรอบเช้า วี ไอ พี วันที่สิบห้านะครับผมให้เก้ากับห้ารูดห้าเนาะตัวเน้นห้าสาม ห้าหก เก้าศูนย์นะครับพี่ๆในรอบ วี ไอ พี นะครับ ส่วนในรอบบ่ายนะครับให้สามกับเจ็ดรูดสามตัวเน้นสามสอง สามแปด เจ็ดสอง นะครับท่านใดชื่นชอบแคปหน้าจอไว้เลยนะครับพี่ๆเนาะในรอบ วี ไอ พี นะครับ ส่วนแนวทางในรอบหุ้นปกตินะครับ เช้านะครับพี่ๆเช้าผมให้เด่นไปที่เลข ศูนย์นะครับแล้วก็เลขแปดนะครับผม สายรูดนะครับให้ไปที่เลขศูนย์ ศูนย์หนึ่ง ศูนย์สาม ศูนย์ห้า แปดหนึ่ง แปดสาม แปดห้านะครับสามตัวแปดศูนย์หนึ่งนะครับผม นี่เลยนะครับผมอันนี้ในรอบเช้าหุ้นปกตินะครับ เด่นศูนย์กับเด่นแปดนะครับ ส่วนในรอบบ่ายนะครับพี่ๆได้เลขพี่น้อง สองกับสามนะครับผม สายรูดนะครับให้ไปที่เลขสองนะครับ สองสี่ สองห้า สองแปด สามสี่ สามห้า สามแปดนะครับผม สามตัวสามสองห้านะครับ นะครับผมแนวทางก็ประมาณนี้นะครับพี่ๆเนาะท่านใดชื่นชอบในตัวเน้นตัวเจาะก็ลองใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับชื่นชอบแล้วค่อยตามนะครับผมวันนี้ขอให้พี่ๆสมาชิกท่านใดที่เข้ามารับชมแนวทางขอให้เฮงๆปังๆทุกท่านนะครับก่อนออกไปอย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้น้องแอดด้วยนะครับหรือว่าถ้ามีเวลาเนาะก็รับชมหนังคายานะครับสำหรับคลิปนี้กราบสวัสดีครับ